สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ อิงที่ราศีเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิด ไม่ทราบลัคนา คุณดูจากราศีก็ได้ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีนะคะ นั่นแปลว่าคุณทราบเวลาเกิดด้วยแล้วก็ผูกลัคนามาแล้วนะคะ คุณก็สามารถดูได้ทั้งคลิปลัคนาแล้วก็คลิปที่อิงจากราศีคลิปนี้แหละค่ะ ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาและราศีแตกต่างกันอย่างไร ก็จะอธิบายโดยสังเขปสั้นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็คือว่าลัคนาเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน มีวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ถึงจะผูกออกมาได้ แต่บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้จดข้อมูลเอาไว้ ไม่ทราบว่าเกิดกี่โมงกันแน่ ตรงนี้คุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณทราบแต่วันเกิดกับเดือนเกิด คุณก็ดูจากราศีเอานะคะ การดูลัคนากับราศีเนี่ยจริงๆผลมันก็ถ้าเอามาดูควบคู่กันนะคะ มันก็จะยิ่งละเอียด ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะไม่ละเอียดเท่า แต่มันก็สามารถจะเป็นแนวทางให้คำตอบหลักๆใหญ่ๆให้กับคุณได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงานราบรื่นขึ้น แม้ผู้ใหญ่จะคาดหวังสูง แต่ไม่กดดันมากนัก เพื่อนร่วมงานทำตัวเป็นคู่แข่ง ลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจ แต่ไม่สนเท่าไหร่ มุ่งหาเงิน รายได้หลักมั่นคง มีเวลาหารายได้เสริม เงินโดดเด่น โชคลาภไม่มี เงินได้มาจากการทำงานล้วนๆ สุขภาพดี ด้านความรัก คนโสดสนิท คนเก่ากลับมา หรือพบรักกับคนมีภาระพัวพัน เขารักแต่ยังชัดเจนไม่ได้ ต้องไปเคลียร์ปัญหาตัวเองก่อน ขอให้คุณรอ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีความโรแมนติก รักกันเต็มหัวใจ แต่บอกใครไม่ได้ ต้องรอให้ชีวิตด้านอื่นดีก่อน ถึงจะชัดเจนเรื่องรัก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ชีวิตมีอุปสรรค หรือต้องเดินทางไกล ทำให้ห่างกัน แต่ยังรักกันดี รอชีวิตลงตัว จะกลับมาหวานกันใหม่ค่ะ ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม งานมีการเปลี่ยนแปลง ผู้ใหญ่ให้โอกาสก้าวหน้า เป็นงานยาก หน้าที่รับผิดชอบสูง แต่จะทำได้ดี เพื่อนร่วมงานดี แต่ไม่มีลูกน้อง หรือมีก็เป็นตัวถ่วง เงินได้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ มีโชคลาภ แต่รายจ่ายเยอะ มีภาระหนี้สิน มีแต่คนหวังพึ่งพาอาศัย ด้านความรัก คนโสดสนิท หันหลังให้ความรัก ไม่เอาแล้ว เหงาแต่โสดดีกว่า แต่รักกลับวิ่งเข้าหา อาจเป็นคนรักเก่า หรือเนื้อคู่จากอดีตชาติ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ขอปลีกวิเวก อยากห่างๆเขาสักพักเพื่อคิดทบทวน แต่เขาไม่ยอมห่าง หาเรื่อง หรือหาธุระมาคุยด้วยตลอด คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักมีปัญหา ลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี อยากขอเว้นวรรคความรัก แต่เขายื้อไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม มีข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไม่แน่ชัด รอคำสั่งจากผู้ใหญ่ ตอนนี้ทำงานเดิมไป แต่ก็หาตัวเลือกใหม่ไว้ด้วย เพื่อนร่วมงานและลูกน้องอยู่ในสถานการณ์อึมครึม เงินมั่นคงดี รายจ่ายน้อย ปลดหนี้ได้ อาจมีโชคลาภเป็นบ้านพร้อมที่ดิน สุขภาพแข็งแรงดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหา แต่ยังไม่ถูกใจ แม้จะอยากมีแฟน แต่ถ้าไม่ถูกใจจริงๆ ไม่เอาดีกว่า อยู่เป็นโสดต่อไปได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ หึงหวงหวาดระแวง แอบส่องกันและกัน ไม่ไว้ใจกัน แต่ควบคุมไม่ให้อีกฝ่ายรู้ว่าถูกจับตามอง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ลงรอยกัน ขัดแย้ง แต่ไม่บานปลาย อาจถกเถียงกันเล็กน้อย แต่ควบคุมไม่ให้ทะเลาะกันได้ค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน งานต้องลุย มีปัญหาให้ต้องแก้ไขฝ่าฟัน ดีที่มีแรงกายแรงใจ พร้อมที่จะสู้ยิบตา การงานจึงสำเร็จดังหวัง มีเกณฑ์เติบโตก้าวหน้าจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง เงินมั่นคง ไร้โชคลาภ แต่รวยเพราะขยันขันแข็ง มีศักยภาพสูง สุขภาพดี แต่ระวังโรคเครียด คนโสดสนิท เหมือนจะเจอคนที่ตามหามานาน แต่ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไง เราเองก็ไม่รีบ ค่อยๆทำความรู้จัก รอดูว่าจะพัฒนาได้ไหม คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ พยายามปรับจูนเข้าหากัน ในที่สุดจะหาตรงกลางเจอ ทำให้รักมั่นคงขึ้น รอเวลาป่าวประกาศสถานะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักนิ่งๆ มุ่งมั่นทำมาหากิน แต่ไม่มีปัญหา ถึงมีก็แก้ได้ เพราะยังรักกันเหนียวแน่น รอมีเวลาก็จะกลับมาหวานกันค่ะ ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ผู้ใหญ่ให้ความเป็นธรรม ยื่นงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถให้ แต่เงินยังต้องรอจะได้ปรับขึ้นในที่สุด ต้องแสดงศักยภาพก่อน เพื่อนร่วมงานสร้างปัญหา ลูกน้องดี มีรายจ่ายจุกจิก มีโชคลาภเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย สุขภาพถ้าดูแลตัวเองดีก็แข็งแรง คนโสดสนิท รักสันโดษ มีความสุขกับความโสด ท่องเที่ยว อิสระ อาจมีคนเข้าหา แต่ยังไม่ถูกใจ ไม่อยากฝืนใจ โสดต่อดีกว่า คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยังคุยกันปกติ แบบกึ่งเพื่อน กึ่งคนพิเศษ ไม่ได้คาดหวังต่อกันมากนัก มีเขาก็ได้ ไม่มีก็อยู่ได้ ไม่ยึดติด คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มุ่งมั่นหาเงิน ไม่มีเวลาให้กัน เผลอๆชอบทำตัวเป็นโสด มีคู่ก็เหมือนไม่มี แต่ไม่ได้คิดจะเลิกราหย่าร้างกันค่ะ ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน งานมีการแข่งขันสูง แต่มีสติปัญญาเฉียบแหลม แถมมีบุญหนุนนำ ทำให้ทำอะไรก็สำเร็จ ได้รับชัยชนะ เงินมีการเฉลิมฉลอง ได้เงินตามเป้า มีโชคลาภก้อนโต มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ รวยแต่ไม่ฟุ้งเฟ้อ ใช้ชีวิตสมถะ สุขภาพ โรคประจำตัวอาจกำเริบ แต่ไม่เป็นอะไรหนัก ด้านความรัก คนโสดสนิท มีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นคนรู้ใจ อ้างว้าง แต่ไม่ขวนขวาย อยู่เฉยๆ ก็มีคนเข้าหาเอง ถ้าเปิดใจอาจได้แฟน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักหวาน โรแมนติก พัฒนาได้ ถึงจุดลงตัว ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเขาให้สถานะเอง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักสิบเต็มสิบ ไม่หัก ชีวิตรักสมบูรณ์ พรั่งพร้อม เข้าใจกันดี ที่ยังไม่ได้แต่ง จะแต่ง ที่แต่งแล้ว อบอุ่นดีค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม มีการเมืองในที่ทำงาน หรือมีข่าวลือเยอะ ทำให้วางแผนงานยาก แต่พร้อมลุยงาน ผู้ใหญ่ก็สนับสนุน งานจึงสำเร็จ ระวังเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องเป็นตัวถ่วง มีโอกาสสร้างเงินได้หลายทาง เร่งกอบโกย มีเกณฑ์ได้มรดก สุขภาพถ้าแบ่งเวลาพักผ่อนก็แข็งแรงดี ด้านความรัก คนโสดสนิท พบคนถูกใจ ค่อยๆสานสัมพันธ์ ไม่รีบ คนอื่นมองว่าเป็นเพื่อนพี่น้อง แต่รู้กันในใจว่ามีอะไรพิเศษกว่านั้น ค่อยๆดูกันไป คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ต้องโฟกัสเรื่องอื่น หรือต้องเดินทางไกล ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่รู้ว่ายังคิดถึงกัน แม้จะแอบหน่อยบ้างก็ตาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขยันสร้างเนื้อสร้างตัวทั้งคู่ แม้ไม่ค่อยสื่อสาร แต่มองตาก็รู้ใจ ว่าที่ขยันนั้นก็เพื่อสร้างอนาคตร่วมกันค่ะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ปัญหางานคลี่คลาย ทำงานง่ายขึ้น คล่องตัวขึ้น ผู้ใหญ่และลูกน้องสนับสนุนดี เพื่อนร่วมงานพึ่งพาไม่ค่อยได้ โดดเด่นด้านการสื่อสาร งานราบรื่นจึงมีเวลาทำงานเสริม หาเงินเพิ่มได้เยอะ เงินรุ่งเรืองมาก มีโชคลาภด้านการเดินทาง สุขภาพแข็งแรงดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหา เขาก็ดี แต่ยังไม่ถูกใจ เบื่อเบื่ออยากอยากเรื่องความรัก ยังไม่อยากพัฒนากับเขา แต่กักไว้ก่อน เผื่อไม่มีใคร คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักมามาหายหาย ไม่ได้ดั่งใจ เบื่อกับการไร้สถานะ แต่ก็ยังอยากคุยต่อ ดีกว่าไม่มีใครคุยเลย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดแย้งกันจุกจิกจนน่าเบื่อ แต่ก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์ ยังไม่พร้อมโสด จึงไปต่อแบบเบื่อเบื่ออยากอยากค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ผู้ใหญ่ให้โอกาสได้ริเริ่มงานใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่ ประสานงานกับคนรอบข้างดี งานดีไม่มีปัญหา แต่เงินยังไม่ได้ดังหวัง แถมมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกอีก ต้องประหยัด แต่ชีวิตการงานมีความสุขขึ้น ไม่กดดัน มีโชคเล็กน้อยด้านการลงทุน สุขภาพแข็งแรงดี ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนที่รักครอบครัว และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ เป็นรักปักใจ เติมเต็มหัวใจที่ว่างเปล่า ให้เป็นสีชมพูได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ที่คุยกันมาเนิ่นนาน มีเกณฑ์ได้สถานะเป็นที่รักแล้ว ที่เพิ่งคุย มีทิศทางที่ดี ที่จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เป็นกำลังใจให้กัน เอื้ออาทรกัน เรื่องอื่นๆในชีวิตอาจไม่สมบูรณ์ แต่รักที่อบอุ่น เติมเต็มทุกสิ่งได้ค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม อยู่แวดล้อมคนที่เก่งมากๆ จนกดดัน ผู้ใหญ่ผลักดันให้ก้าวหน้า แต่ไม่แน่ใจ ลังเลว่าจะทำงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ ได้สมกับที่โดนคาดหวังสูงไหม รายได้ไม่เพิ่ม แต่พอใช้ โชคลาภไม่มี สุขภาพต้องปรับสมดุล ไม่เครียดมาก และมีเวลาพักผ่อนเพียงพอ ก็แข็งแรง ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนอึมครึม แม้จะรู้สึกดี แต่ไม่ไว้ใจ ตามสืบ ตามส่อง ถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของแล้ว แม้จะชอบแค่ไหน ก็จะถอยออกมา คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ พัฒนาไม่ได้ เพราะมีตัวกลางขวางกั้น อาจถอยออกมาก่อน เพื่อให้เขาเคลียร์ จะได้ไปต่ออย่างถูกต้อง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคนรัก จะถอยออกมา ให้เขาคิดทบทวน ว่าควรดูแลคุณยังไงให้เหมาะสมค่ะ ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน งานมีแต่ปัญหาเดิมๆ แก้ไม่ยากแต่น่าเบื่อ ไม่เติบโตก้าวหน้า แต่บรรยากาศในที่ทำงานดี คนรอบข้างดีหมด เงินเข้าเรื่อยๆ แต่รายจ่ายเยอะ มีโชคลาภก้อนโต อาจหางานเสริมเพื่อให้ได้เงินเพิ่ม สุขภาพดี ด้านความรัก คนโสดสนิท ถ้าโสดอยู่ก็โสดต่อ แต่ถ้าแอบรักใครอยู่ จะเริ่มเริ่มถอดใจ เพราะรู้ว่าไม่มีหวัง แต่ก็ยังห่วง แอบส่องว่าเขาสุขสบายดีไหม คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ อาจขอลดสถานะ ทั้งๆที่ยังไม่มีสถานะ จะยิ่งห่างกันเข้าไปอีก แต่แอบห่วง แอบหวังว่าเขาจะกลับมา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่เลิกก็เหมือนเลิก อยู่กันแบบเพื่อน ความรักอาจจืดจาง แต่ความผูกพันยังอยู่ ยังห่วงหาอาทรกันอยู่ค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ มีข่าวดีที่ทำให้การงานราบรื่นขึ้น ชีวิต balance ลงตัวขึ้น ประสานงานกับคนรอบข้างได้ดี มีเวลาทำงาน มีเวลาพักผ่อน การเงินเข้าๆออกๆ แต่ยังรักษาสมดุลได้ดี ยังมีเงินเหลือไว้ทำบุญ มีโชคลาภอยู่เนืองๆ สุขภาพดี ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนอายุน้อยกว่า เขานำพาความสดใสมาให้ อาจไม่ใช่รักถาโถม แต่มีแววว่าจะค่อยๆพัฒนาไปแบบช้าๆได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มีเวลาดีๆร่วมกัน มีชั่วโมงต้องมน อาจไม่ถึงขั้นมีสถานะ แต่รู้ๆกันว่ามั่นคงขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยนอยส์เคยคิดเล็กคิดน้อยเรื่องรัก จะขจัดมันออกไป แล้วสบายใจขึ้น ไม่คิดมาก รักก็ราบรื่น ไร้ปัญหาค่ะ ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมป อีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมป อีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ